ปรับลดราคา ขายด่วนครับ ที่นาอยู่หลังเทศบาลหันคา เขตอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เนื้อที่ 8 ไร่ 81 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ขายยกแปลง หรือจะแบ่งครึ่งก็ได้นะครับ ห่างจากตัวอำเภอหันคาประมาณ 1.5 โล ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ 800 เมตร ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเลย การคมนาคมสะดวก ด้านหน้าติดถนน กว้างประมาณ 63 เมตร พื้นที่บริเวณนี้ส่วนมากจะทำนาเป็นหลัก น้ำมีตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย ปลูกผัก ทำไร่ ทำนา ทำสวน น้ำไม่ท่วม ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละ 270,000 บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทรศัพท์ 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดิน ติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ